กลับมานะครับก็ไฮโซ Happening ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูรถตำรวจที่แพงที่สุดในโลกกันดีกว่าครับ
อยากจะรู้จังว่ากี่บาทนะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวมาอัปเดตกันด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของพิธีกรคู่อีกคนหนึ่งของติ๊บค่ะ ก็คือพี่แพรนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องราวของเธอนะคะ กับลูกสาวคนสวยของเธอจะเป็นอย่างไรไปฟังจากปากพี่แพรกันดีกว่าค่ะ แม้ว่าจะมีธุรกิจรัดตัวนะคะ ทั้งบริษัททนายความรีสอร์ทที่ศรีพันวา แล้วก็ธุรกิจเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งเวลาว่างนะคะไฮโซคนเก่งคุณแพรปรวี ก็ยังมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ Inside News Tonight ในช่วง Hi So Happenings นี่เองนะคะ แม้ว่างานยุ่งสักแค่ไหนค่ะ แต่ว่าเธอคนนี้ก็ไม่ลืมที่จะดูแลลูกสาวอย่างน้องเวลาค่ะ ที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักมากๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ พี่แพรก็ยังพาลูกมาเดินแฟชั่นโชว์เป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกเพิ่ง2 ขวบกว่าเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะมาแสดงออกให้กับทุกๆคนได้ดูกัน <laughs> ก็เตรียมพาเขาเดินอยู่แบบว่าซ้อมทุกวันเลยว่าเดินแบบเป็นยังไงหมุนยังไงโพสท่ายังไงไหนโพสท่าสิคะ ยิ้มสิคะ <laughs> ก็คือเขาก็ชอบเป็นคนชอบแสดงออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะพยายามผลักดันเขาตรงนี้เขาจะชอบเต้นชอบร้องเพลง แล้วก็ถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็จะกล้าเดินแบบเดินหมุนเดินโชว์ชอบแต่งหน้าชอบทำผมอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่ามีบุญมากเพราะว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็เป็นเด็กร่าเริง happy ชอบร้องเพลงชอบเต้นระบำคุยเก่ง แล้วก็ทานง่ายนอนง่าย คือเรียกว่ามีบุญมาก ก็ผลักดันทุกในสิ่งที่เขาแบบว่าต้องการหมดเลยอะค่ะพยายามผลักดันให้เยอะที่สุด เพราะว่าเราก็ให้เขาไปเลือกเองในอนาคตว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยก็ตอนนี้แพรก็ให้เขาเข้าเหมือนเป็นเนอร์เซอรี่เป็น playgroup อะค่ะของอินเตอร์แล้วก็ให้เขาเพราะเขาชอบพูดภาษาอังกฤษแล้วแพรพูดภาษาอังกฤษกับเขาตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะฉะนั้นเขาจะ A ถึง Z ได้ 1 2 3 ถึง 10 ได้ แล้วก็เราก็เลยให้เขาเข้าไปที่โรงเรียนอินเตอร์ แล้วก็ให้เขาอยู่กับเด็กฝรั่งพูดภาษาอังกฤษ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะไปโรงเรียนทอสีปีหน้า ซึ่งก็เป็นวิถีพุทธ แล้วก็เรียนภาษาไทยหมด เขาก็จะได้ทั้งสองภาษา
น่ารักสดใสตามรอยคุณแม่มาติดๆแบบนี้นะคะ อีกไม่นานอาจจะเห็นน้องเวลาค่ะ ในหน้าจอก็ได้ก็เป็นไปได้นะคะ